เหรียญมังกรหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2517 บล็อกนิยมสายฝนตอกโคตวัด จารมือครบสูตร หายากบล็อกสายฝนเป็นรองแค่บล็อกทองคำอยู่ลำดับที่2 จากทำเนียบเหรียญมังกรคู่ สภาพสวย จมูกโด่ง เลี่ยมเงินพร้อมใช้ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเอีย สร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเอีย ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผล และหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอีย ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพ ที่หลวงพ่อเอียปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป หลวงพ่อเอียได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจาน โลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงพ่อเอียปลุกเสกไว้ เหรียญเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนโมโบราณ เงินเหรียญเก่าทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่า ทองคำเก่าสร้อยคอเข็มขัดแหวน กำไลเครื่องทอง และอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญมังกรคู่ โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีด โดยนำไปให้หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญมังกรคู่ หลวงพ่อเอีย เป็นศิษย์ยุคท้ายของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าพระทุกรุ่นทุกพิมพ์ที่หลวงพ่อเอียสร้าง ล้วนมีประสบการณ์สูง เพราะท่านตั้งใจสร้าง และปลุกเสกความต้องการพระเครื่องวัตถุมงคลของท่าน จึงมีมาก เหรียญมังกรคู่ หลังจารมือ ถือเป็นสุดยอดเหรียญวิเศษชนิดหนึ่ง ที่ผู้ทำจะต้องมีพลังสมาธิขั้นสูง จึงจะทำสำเร็จได้ เป็นยันที่มีพุทธคุณเด่นทางด้านเรียกทรัพย์ค้าขายเมตตามหานิยม อีกทั้งยังสามารถช่วยหนุนดวง พลิกฟื้นดวงชะตา ให้กลับร้าย กลายเป็นดี และขับไล่เสนียดจันไรต่างๆ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์สายปราจีนบุรีอธิษฐาน จิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดเหรียญแห่งโชคลาภและนิรันตรายที่พิเศษสุดคือ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสกกำกับคาถาเรียกทรัพย์เสริมทรัพย์เสริมบารมี โดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ ปรารถนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตาสูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร หลวงพ่อเอียได้ปลุกเสกให้พิเศษอีกรอบอย่างเข้มขลัง สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถา เร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดังยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัวยกฐานะ ที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้า ในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้ง8ทิศ ทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่นคงเหลือกิน เหลือเก็บเหลือใช้ คาถาบูชา หลวงพ่อเอีย ตั้งนะ โมสามจบ วันทิ ตวาอาจริยัง ครูปาทัง หลวงพ่อเอีย อันตรายังสัพพะกัมมัง ประสิทธิเม ขอพรอามประสงค์